รายการนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาสองฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ พอดีห่างหายไปสองอาทิตย์นะครับ ไปตามเฝ้า ปลาเค้าอยู่นะครับ ปลาเค้าเป็นปลา น้ำจืดชนิดหนึ่งครับ ที่ตกยากมาก ผมยอมรับเลยว่าตกยากครับ กับการตีเหยื่อปลอม อันอันนี้สำหรับผมนะครับ ผมไปตามอยู่สองอาทิตย์แล้วครับ ก็ยังแห้วอยู่ แต่ผมก็ยังไม่ถอดใจนะครับ ผมคิดว่าอาทิตย์หน้าก็ คงเปลี่ยนจากเหยื่อปลอมมาเป็นเหยื่อขี้ปลาทูเหยื่อสดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นล่อใจผมมากครับ กับหมายปลาเค้าแถวบ้านนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องการเซตเบรกของรอกนะครับ แล้วก็จะมาบอก พวกไดอะแกรมข้างรอกนะครับ ที่ว่า ลูกค้ามาถาม ว่ารอกตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ สายตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ คันตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ แต่ คันเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมมาอธิบายรอกก่อนกับวิธีเซตเบรกนะครับ เพื่อนๆเซตเบรก เซตเบรกสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันครับ จากประสบการณ์นะครับ อันนี้ก็ ถ้านานาท่านใดมีความรู้เยอะกว่าผมก็คอมเมนต์บอกผมด้วยก็ได้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางของผม ผมจะได้ไปพัฒนาฝีมือของตัวเองต่อครับ ครับ ก่อนอื่น วันนี้ตัวที่ผมจะมาแนะนำเป็น ชิมาโน่นะครับ เป็นรอก spinning ครับ เซียนาครับ เบอร์ห้าร้อยรอกตัวนี้คือผมใช้อยู่ประจำเลยนะครับ ผมเอาไว้เล่นสปิวครับ สปิว อ่า ก่อนอื่นครับ ผมจะมาดูดาแกรมข้างรอกเขาครับ ว่าเขา เขามีบอกอะไรมาบ้างนะครับ ครับสำหรับเซียนาเบอร์ห้าร้อยตัวนี้นะครับ รอบรอบของเขานะครับ อันนี้ อันอันนี้ผมผมก็เคยโดนลูกค้าถามเหมือนกันนะครับ ว่ารอก spinning ทำไมถึง มันหนืดกว่ารอก bait นะครับ คือไม่ลื่นเหมือนรอก bait casting นะครับ ให้ดูตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือรอบครับ อัตราเกียร์ทดของเขานะครับ รอก spinning ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ที่รอบห้ากันทั้งหมดครับ แต่ก็จะมีบางรุ่นอย่างโดยเฉพาะของของชิมาโน่เขาก็จะมีหลายตัวนะครับ ที่เพิ่มรหัสข้างหลังมาคำว่า เอช จี นะครับ เอช จี คือ High พวก High Speed นะครับ ตัวนั้นก็จะเพิ่มมาอีกอีกรอบหนึ่งเป็นรอบหกนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าสาเหตุอะไรทำไมรอก bait casting ถึง กรอแล้วเขาลื่นกว่ารอก spinning นะครับ รอบนี้ก็สำคัญนะครับ อ่า อย่างที่สอง อย่างที่สอง อย่างที่สองเรามาดูนะครับ เอ่อ รอกตัวนี้เขาบอกมานะครับว่า รับน้ำหนักได้ที่สองกิโลนะครับ สี่ปอนด์ คือหมายถึงว่าการแรงดึงของเขานะครับเนี่ยตามอักษรตัวรอกที่เขาบอกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับนี่ครับสองกิโลสี่ปอนด์นะครับ ก็คือแรงดึงของเขาครับอยู่ที่สองกิโลนะครับเพื่อนๆ แต่ ความหมายของ ของพวกอุปกรณ์ตกปลาพวกนี้นะครับคือคำว่าสองกิโลของเขาก็ไม่ใช่ให้เพื่อนๆเอารอกตัวนี้ไปงัดปลาแบบปิดเบรกหมดแล้วงัดปลาทั้งสองกิโลนะครับเพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆลูกค้าแล้วก็ <laughs> นะฮะทำความเข้าใจด้วยนะครับ <laughs> ผมเจอคำถามนี้ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เลยมาทำเป็นคลิปดีกว่าให้นานาได้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยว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 ผมจะมาเทสให้ดูนะครับไอไอไอเรื่องน้ำหนักรอกนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกอันนี้ตัวรอกก่อนนะครับ ไดอะแกรมตัวรอกหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับลูกปืน สามบวกหนึ่ง สี่ตลับนะครับก็มีตรงไหนบ้างก็ก็มีตรงแกนกลาง รอกตัวนี้ก็น่าจะมีตรงแกนกลางแล้วก็บูทบูทขับนะครับสองข้างเลยครับนี่ครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับสองข้างเลยครับของเซียน่านะครับอืมอันนี้เท่าที่รู้นะครับแขนกว้างก็ จะยาว หกจุดเก้า เซนนะครับตัวนี้ ครับมาเดี๋ยวผมจะมาลุยเรื่องเบรกให้ดูนะครับเพื่อนๆครับต่อเลยนะครับ นี่ครับคำว่าการเซตเบรกที่ดีนะครับอันนี้ผมเปิดเบรกหมดนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแล้วครับ เนี่ยครับ เวลาผมกลับมาจากตกปลาผมจะมาคลายเบรกให้หมดเลยนะครับ คลายเบรกเพื่ออะไรครับ เพื่อที่แผ่นผ้าเบรกที่เขาอยู่ข้างในนี้นะครับเขาจะไม่ติดนะครับเพื่อนๆ เขาเขาจะไม่ติด หมายถึงเสียครับประมาณนั้นแหละครับอ่าอันนี้คือผมเปิดเบรกไว้นะครับอ่าครับ ซึ่งเวลาเราตกปลาโดยเฉพาะการตกปลาตีตะกร้อหน้าดินนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเซตเบรกไว้ที่อยู่ที่ประมาณนี้นะครับอันนี้ ที่ผมมาแนะนำคือสำหรับลูกค้าที่มือใหม่นะครับที่กำลังหัดเล่นนะครับอันนี้การเปิดหน้ารอกไว้ให้ปลาเขาได้ลากดึงอย่างนี้นะครับอืมเพราะถ้าเราปิดหมดยังไงครับปิดหมดปิดหมดปั๊บเกิดการแน่นพอแน่นเสร็จปั๊บ ปลาแม้แต่ไซส์เท่าฝ่ามือเขาก็ดึงรอกกับคันเราตกน้ำได้นะครับเพื่อนๆอ่า ครับแล้วก็อันนี้จะมาตอบโจทย์อีกที่ลูกค้าถามว่า รอกตัวนี้รับน้ำหนักเบรกได้กี่กิโลนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆดูนะครับ อ่าอันนี้สมมติว่าถ้าผมปิดเบรกหมดเลยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ คือรอกตกน้ำนะครับเพื่อนๆรอกกับคันตกน้ำแน่นอนจากการแรงกระชากของปลาครับไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ช่างครับ อย่างที่สองนะครับมันจะเป็นการทรมานรอกนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆวัดปลาติดแล้วนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆปิดเบรกหมดแล้วเพื่อนๆปั๊มอย่างเดียวหมุนปั๊มอย่างเดียวเลยครับหมุนแบบเนี้ย ปั๊มปั๊มอย่างเดียวเลยนะครับ เฟืองข้างในเขาจะเสียนะครับเฟืองเขาจะแตกนะครับเฟือง เฟืองอันนี้คือการปิดเบรกหมดนะครับเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของ นักตกปลานะครับนักตกปลาผมอยากให้เพื่อนๆเซตเบรกเอางี้นะครับ เวลาอัดปลาเข้านะครับ อันนี้เอ่อที่ผมมาพูดนี้สำหรับมือใหม่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับนาๆท่านไหนที่เป็นแล้วที่เก่งแล้วผมก็เอ่อต้องขออภัยด้วยนะครับอืม เนี่ยครับ ให้ให้เขาได้ออกประมาณนี้นะครับเวลาเราวัดปลานะครับดึงปลาเข้ามาครับ นี่แหละครับคือการเซตเบรกครับ เขาจะช่วยถนอมเฟืองเรานะครับเสร็จแล้ว เวลาเราจะปั๊มปลาสมมติจะปั๊มปลาเราอยากช่วยเขานะครับกรณีรอกสปินนิ่งนะครับอยากช่วยเขานะครับ มือเลยครับกำกำหน้ารอกกำแค่นี้สปูลเขาก็จะไม่วิ่งแล้วครับเพื่อนๆแล้วให้เรางัดเข้าหาตัวเนาะครับ วัดปลาการอัดปลาก็ต้องงัดเข้าหาตัวเนาะครับเพื่อนๆอ่าอย่างนี้เสร็จแล้วครับก็ปล่อยพอปล่อยเสร็จปลาเขาเหนื่อยเราก็หมุนอีกนะครับเพื่อนๆแล้วก็จับหน้ารอกแล้วก็งัดเข้าหาตัว ยังไงครับโดยการเซตเบรก ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โดยการเซตเบรกให้เขาออกแค่นี้อย่างเดียวครับเพื่อนๆจะช่วยถนอมรอกของเพื่อนๆได้มากเลยนะครับอ่า และ ที่ผมเจอประจำครับลูกค้า นี่แหละครับขารอกหักครับเป็นไงครับเบรกแน่นเบรกดีบางตัวเบรกได้ถึงห้ากิโลนะครับตัวนี้เบรกที่สองกิโลนะครับบางตัวเบรกอยู่ที่ห้ากิโลสิบกิโลเพื่อนๆเล่นปิดหมดเลยนะครับสิ่งที่จะตามมายังไงครับขารอกหัก แล้วยิ่งบางคนเวลางัด วัดปลา จะไม่ช่วยจับขารอกอย่างนี้นะครับแล้วก็จะไม่กุมรอกอย่างนี้เรางัดปลานะครับส่วนใหญ่ก็จะจับที่ด้ามคันแล้วก็งัดปลาเลยนะครับใช้ตัวรอกอย่างเดียวครับ นี่แหละครับคือ เอ่อ สิ่งที่ผมมา ทำคลิปเพื่อตอบลูกค้านะครับ เรื่องการเซตเบรกนะครับ เพื่อนๆข้อเสียมีหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆแม้แต่ถ้าปิดเบรกแน่นเกินไป สิ่งที่จะตามมานะครับตัวเบ็ดตัวเบ็ดที่ติดกับปากปลานะครับ เพื่อนๆไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ายี่ห้อนั้นดีหรือไม่ดีครับ นี่ การเซตเบรกช่วยถ้าแน่นเกินไปยังไงครับ ตะของ้างอ่าที่ติดกับปากปลานะครับตะของ้าง อ่าที่สองตะขอหักเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะไปโทษตัวเบ็ดยี่ห้อนั้นไม่ดี สิ่งที่ตามมาอีกคือยังไงครับสายระเบิดครับ สายระเบิดครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ครับ พอดี ไปช่วยดูเด็กๆครับเด็กๆไม่สบายนะครับเป็นไข้ <laughs> ครับเดี๋ยวมาลุยต่อดีกว่าครับก็จากเมื่อกี้นะครับที่ผมเล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเล่าถึงตอนไหนแล้วครับเอาเป็นว่าผมเริ่มจาก เบรกพอพอปิดเบรกหมดนะครับเพื่อนๆ ปิดเบรกเข้าหมด สิ่งที่จะตามมาอีกคือสายระเบิดนะครับเพื่อนๆสายระเบิดระเบิดก็คือขาดนั่นแหละครับเพื่อนๆ ครับ นี่แหละครับเรื่องการเซตเบรกครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็ รอกบางรุ่นนะครับเพื่อนๆรอกบางรุ่นที่เขาแบบว่าตัวดีๆหน่อยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอก คำว่าเบรก smooth กับเบรกกระเด้าเบรกกระตุกเบรกไม่ดีครับ รอก spinning หรือไม่ว่ารอก bait ครับ ความ smooth ที่ดีคืออย่างนี้เวลาเราเซตเบรกเสร็จปั๊บเวลาปลาเข้าล่างนะครับ ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับดูตามนะครับเพื่อนๆเวลาเซตเบรกที่ดีอันนี้คือ smooth นะครับคำว่า smooth เขาจะออกแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเขาจะไหลลื่นอันนี้คือคำว่าเบรก smooth ส่วนต่อมา เบรกกระเด้า เบรกกระเด้าเอ่อคือประมาณแบบเบรกสะดุดเนาะครับอ่าผมอาจจะใช้คำไม่ค่อยถูกนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้อิ๊ก อิ๊ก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  เห็นเห็นไหมครับเขาจะค่อยๆออกครับ ครับ ครับอันนี้คือเบรกสะดุดเบรกไม่เนียนครับเบรกไม่เนียนครับ และอย่างที่สามอีกเลยครับ คือพอเซตเบรกปั๊บเขาจะออกเป็นยาวๆแล้วหยุดเลยครับ เนี่ยติดเห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือส่วนใหญ่จะพบเจอในรอกที่เป็นรอก เอ่อรอกตัวต่ำๆหน่อยนะครับเพื่อนๆต่ำๆหมายถึงว่า พวกรอกพลาสติกรอกหัดเล่นนะครับจะติดอย่างนี้ครับครับ อันนี้คือไม่ดีเลยนะครับ ถามว่าตกได้ไหมก็ตกได้ครับ แต่เขาจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ก็อยากให้เพื่อนๆ เอ่อ ก็ตามราคาเนาะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้ดีกว่าครับเนี่ยครับ เนี่ย ครับอันนี้คือเบรก smooth เบรกกระเด้า เบรกสะดุดเบรกติดครับเนี่ยครับอยู่ที่ตรงนี้ครับอืม แล้วก็สำคัญที่สุดเหมือนกันครับเรื่องการเซตเบรกครับ เอ่อผมอยากให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนๆวัดปลาเสร็จแล้วเพื่อนๆตั้งเบรกไว้หนักเกินไปนะครับ ด้วยความที่ปากปลานะครับปลาบางชนิดคือปากเขาบางนะครับ อ่า ไม่ไม่ต้องปลาบางชนิดหรอกครับอย่างก็งานชะโดเหมือนกันครับผมก็เคยครับเคยก็ ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ งานชะโดงานช่อนครับ ที่ว่าเราตั้งเบรกไว้แน่นเกินไปแล้วเวลาเราสับปลาขึ้นมานะครับ ปากเขาฉีกครับเพื่อนๆเขาฉีกเขาขาดเลยครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยดูคลิปของน้าๆบางท่าน หรือจากประสบการณ์ของตัวเองก็ได้ครับนั่นแหละครับที่วัดปลาแล้วปากฉีกครับนี่แหละครับคือการเซตเบรกครับเพื่อนๆอืม ครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องการเซตเบรกนี่สำคัญนะครับ ครับ คลิปนี้ผมมาตอบคำถามของลูกค้าที่มาถามผมว่าเออเบรกตัวนี้อ่ารอกตัวนี้รับน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูคลิปของผมนะครับ ตามที่ผมพูดผมพูดจากประสบการณ์เลยนะครับเพื่อนๆอืม ครับ รอกตัวนี้เป็นรอกสปิวของผมนะครับเออผมก็ใช้งานอยู่ประจำการเซตเบรกของผมก็อย่างนี้เลยครับเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วเวลาหลังเลิกใช้งานมาเหมือนที่ผมเกริ่นไปขั้นต้นคลิปนะครับให้คลายเบรกออกให้หมดนะครับ ก่อนเก็บนะครับกันเบรกติดนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆว่างๆก็ สามารถคลายเปิดเบรกมาเสร็จแล้วก็ยกผ้าเบรกออกมาเช็ดเช็ดเช็ดเสร็จแล้วก็ป้ายจระบีเหมือนที่ผมเคยทำมันเทนใน คลิป ก่อนๆหน้านี้ครับนั่นแหละครับเอามาทาเสร็จแล้วก็ยัดลงไปคืนครับ ครับไม่ต้องตกใจครับเพื่อนๆไอ้เรื่องการแบบว่าลอกที่เราได้มาเสร็จแล้วเบรกมันไหลอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆผมว่าการเซ็ตเบรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะ คือผมมาเล่าตอบลูกค้านะครับตอบตอบคำถามของลูกค้าของผมนะครับ ก็ ทางไงอาจจะมี <laughs> แบบน้ำเสียงหนักแน่นหน่อย <laughs> ก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆนาๆด้วยนะครับเอ่อ เรามีความรู้อะไรเราก็มาแบ่งกันนะครับอย่างผมเหมือนกันถ้าผมไม่รู้อะไรก็ฝาก พี่ๆนาๆคอมเมนต์ทิ้งไว้บอกผมด้วยนะครับถ้าผมพูดเล่าอะไรผิดครับแล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนาๆก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาทำลงให้ดูอีกนะครับเพื่อนๆครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ